ต่อมลูกหมากนะครับเป็นอวัยวะที่อยู่บริเวณกลางอุ้งเชิงกราน มีหน้าที่นะครับในการที่จะสร้างน้ำหล่อเลี้ยงอสุจิ ต่อมลูกหมากจะรัดท่อปัสสาวะนะครับในผู้ชายนะครับเนื่องจากเมื่ออายุมากขึ้นจะทำให้เซลล์ของต่อมลูกหมากครับตายไปก็ทำให้เซลล์มีลักษณะที่เกิดกลายเป็นผังผืดนะครับแล้วก็มีการขยายตัวทำให้ต่อมลูกหมากขยายตัวจากเดิมที่มีเพียง ยี่สิบห้า กรัมมากขึ้นเรื่อยๆจนถึงเป็น ห้าสิบ กรัมหรือ เจ็ดสิบห้า กรัมก็จะทำให้มีการบีบรัดท่อปัสสาวะครับ อาการของต่อมลูกหมากโตเนื่องจากต่อมลูกหมากโตนี้ไปรัดอยู่ที่ ท่อปัสสาวะนะครับก็จะทำให้มีอาการปัสสาวะบ่อยเช่นปัสสาวะทุกสองชั่วโมงปัสสาวะกั้นปัสสาวะ ไม่ได้นะครับไอจามปัสสาวะเล็ดราดมีอาการปัสสาวะไม่พุ่งหรือที่เขาเรียกว่าปัสสาวะไม่สุดนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อนอนไปแล้วตื่นขึ้นมาปัสสาวะเกินหนึ่งครั้งเรียกว่ามีการปัสสาวะบ่อยในช่วงหลังจากที่นอน บุคคลที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นโรคต่อมลูกหมากโตก็คือผู้ที่มีอายุมากขึ้นหลังจากที่อายุห้าสิบปีขึ้นไปต่อมลูกหมากก็จะเริ่มมีอาการโตขึ้นทำให้มีอาการมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้นเรื่อยๆก็จะมีอาการมากขึ้นเรื่อยๆ ตอบได้เลยว่าถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีอายุแปดสิบปีเก้าสิบปีขึ้นไป ท่านจะต้องมีต่อมลูกหมากโตอย่างแน่นอน สำหรับการป้องกันเรื่องของต่อมลูกหมากโตนะครับก็คือการที่รับประทานผักเยอะๆก็คือสารที่มีการต่อต้านอนุมูลอิสระนะครับสำหรับวิตามิน อี วิตามิน เอ หรือวิตามิน ซี อาจจะมีอาจจะช่วยได้บ้างนะครับแต่ก็ไม่ได้ยืนยันผู้ที่มีอาการปานกลางนะครับที่มีอาการมากขึ้นปัสสาวะบ่อยกลั้นปัสสาวะไม่อยู่อาจจะต้องใช้ยาที่เป็นยาที่ กดทำให้ต่อมลูกหมากไม่โตทำให้ตัวหูรูดต่างๆมีการคลายตัวทำให้ปัสสาวะได้คล่องตัวขึ้นทำให้ต่อมลูกหมากไม่บวมในขณะเดียวกันก็ต้องระวังเรื่องของ ฤทธิ์ของยาที่จะทำให้ไปกดเรื่องของฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนด้วยครับ ส่วนการรักษาที่เป็นมากขึ้นนะครับ อาจจะจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องใช้วิธีของการผ่าตัดโดยการคว้านต่อมลูกหมากนะครับซึ่งจะใช้ลวดใส่เข้าไปในท่อปัสสาวะแล้วก็ลูดทำให้เนื้อของต่อมลูกหมากออกก็จะทำให้มีอาการไหลของปัสสาวะได้สะดวกแต่อย่างไรก็ตามก็อาจจะมีผลต่อเรื่องของสมรรถภาพทางเพศด้วยเพราะฉะนั้นถ้าอายุน้อยยังมีเรื่องของสมรรถภาพทางเพศ ยังต้องการให้สมรรถภาพทางเพศดีอยู่ก็พยายามรักษาโดยการใช้ยาแต่ถ้าเมื่ออายุมากขึ้นหรือว่ามีการใช้งานตรงนี้น้อยลงแล้วก็เป็นอาการที่รุนแรงมากขึ้น คุณหมอก็จะพิจารณาที่จะใช้การรักษาโดยการผ่าตัด
ผมจะมานำเสนอในเรื่องของต่อมลูกหมาก นะครับโรคต่อมลูกหมากเนี่ย มีงานวิจัยนะครับรายงานว่าในประเทศยุโรปและสหรัฐอเมริกาคนยุโรปจะเป็นกันเยอะมากนะครับปีหนึ่งมีมีมีคนตายจากมะเร็งต่อมลูกหมากมากกว่า สามหมื่น คนต่อปีนะครับแล้วก็ประชากรที่เป็นเนี่ยก็หลายแสนคนที่เพิ่มขึ้นในแต่ละปีนะครับ เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นเนื่องจากว่าในตัวต่อมลูกหมากเนี่ยพอเราอายุมากขึ้นนะครับพอเราอายุมากขึ้นเนี่ยร่างกายก็จะมีเอนไซม์ตัวหนึ่งเขาเรียกว่า five alpha reductase type มี type หนึ่ง type สองนะครับนี่เป็น type สองนะครับ type สองก็จะมาบล็อกทำให้ต่อมลูกหมากเนี่ย การการการหมุนเวียนของเลือดเนี่ยไม่สามารถหมุนเวียนได้สะดวกพอหมุนเวียนไม่สะดวกก็ต่อมลูกหมากก็ขยายตัวโตขึ้นเมื่อขยายตัวโตขึ้นเนี่ยจากจากไอ้ bladder หรือกระเพาะปัสสาวะลงมาแล้วก็มันจะมีต่อมลูกหมากเอ่อเอ่อมันมันจะมีสายผ่านไปทางต่อมลูกหมากเมื่อต่อมลูกหมากโตขึ้นมันก็จะบีบทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยมันถูกกดเอาไว้ กระเพาะจากน้ำปัสสาวะเนี่ยก็ไม่สามารถไหลออกมาผ่านผ่านทางเอ่อผ่านผ่านผ่านทางอันนี้ออกไปได้นะครับก็ทำให้เนี่ยการปัสสาวะของผู้ชายจะมีปัญหามีการฉี่กระปิดกระปอย ปวดฉี่ออกไปฉี่พอไปปุ๊บก็ไหลมานิดเดียวนะครับนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับโดยทั่วไปเนี่ยพวกนี้จะเกิดเมื่อในคนที่สูงอายุเมื่อขึ้นมากขึ้นนะครับอาจจะเจอตั้งแต่อายุสี่สิบปีหรือห้าสิบปีนะครับแต่เมื่อไรก็ตามที่อายุห้าสิบเข้าหกสิบปีเนี่ยการเป็นก็จะสูงมากขึ้นทวีคูณ เมื่ออายุขึ้นถึงหกสิบถึงเจ็ดสิบปี น่าจะมีเป็นมากถึงผมคิดว่าต้องมี เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนที่เป็นและจะเป็นโรคที่ทรมานมากถ้าเกิดเราทิ้งเอาไว้โดยไม่ทำอะไรเลยสุดท้ายเราก็จะเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับแล้วแล้วตัวนี้เราทุกวันนี้เรามีสารสกัดจากสมุนไพรนะครับที่สามารถยับยั้งตัวนี้ได้ผลอย่างชัดเจนมากนะครับสารตัวแรกคือสารกลุ่มไลโคปีนไลโคปีนก็คือสารเป็นสารสารพวกกลุ่มพวก พวกแคโรทีนอยด์หรือแคโรทีนนะครับซึ่งมีซึ่งมีสกัดมาได้จากพืชหลายๆชนิดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของมะเขือเทศนะครับหรือว่าในฟักข้าวหรือว่าในแม้แต่แตงโมนะครับเราเราเราก็มีไลโคปีนในสารของเราเนี่ยเรามีการสกัดสารไลโคปีนมาร่วมกับแร่ธาตุบางตัวเช่น zinc วิตามินดีนะครับช่วยทำให้การ ไอต่อมลูกหมากที่มันมีปัญหาเนี่ยไอตัวไอตัวเอนไซม์ต่างๆเนี่ยมันมันเล็กลงเออมัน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 ไม่มา เอ่อ interfere หรือไม่มามีผลต่อไอตัวต่อมลูกหมากก็จึงทำให้ต่อมลูกหมากของเราเนี่ยมันเล็กมาปกติพอเล็กมาปกติการขับถ่ายของเราการปัสสาวะเราเนี่ยก็จะมากขึ้นนะครับโดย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 ทั่วไปถ้าเกิดเราไปหาหมอนะครับหมอก็สามารถก็จะตรวจต่อมลูกหมากเราด้วยกันเนี่ยเอานิ้วแหย่ไปตรงตรงก้นเราแล้วก็กดกดไปที่ต่อมลูกหมากเรานะครับซึ่งอยู่สูงสูงขึ้นมาประมาณสักนิ้วหนึ่งนะครับแล้วก็กดแตะลงไปแล้วก็จะสัมผัสได้เลยว่าต่อมลูกหมากโตหรือไม่โตนะครับแล้วตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเราได้กินทานอาหารเสริมโทเมซินของเราเข้าไป ภายเพียงแค่เพียงสามวันเท่านั้นนะครับต่อมลูกหมากของเราที่เริ่มเริ่มเชื่อมเริ่มฉี่ขัดๆเราก็จะฉี่สะดวกยิ่งขึ้นนะครับด้วยสารสกัดสมุนไพรเราหลายๆตัวที่ผสมผสานกันไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากมะเขือเทศนะครับสารสกัดจากเอ่อเอ่อชาเขียวนะครับแล้วก็อีกหลายๆตัวที่เราที่เราผสมผสานกันจนกลายเป็นโทเมซิงแล้วตัวนี้ก็เป็น guarantee product อีกหนึ่ง product ครับ